สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอน ห้าโมงยี่สิบสามแล้วครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที ห้าโมงนะครับ เนี่ยเย็นนี้ก็มีภารกิจเหมือนเดิม เข้าสวนเหมือนเดิมครับ ไปเพิ่มความชื้นให้เห็ด เห็ดนางฟ้าที่เราเพาะเลี้ยงอยู่ในสวนครับ ออกดอกใหญ่แล้ว เราว่าจะไปเก็บมา เก็บเอามาเก็บไว้เนาะ เอาไว้ทำกับข้าว ประมาณออกประมาณกี่ก้อนก็ต้องติดตามครับ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ ดอกจะบานใหญ่ขนาดไหน
เอ๊ะ เอ๊ะ
อะไรจะไปด้วย ไปด้วยบอเปียกฝนฝนเพิ่งจะหยุดตกเนี่ย ฝนตกโปรยๆฝนตกโปรยๆเมื่อเมื่อกี้เนี่ยมืดครึ้มเนี่ย มืดยังครึ้มมืดครึ้มอยู่เลยครับ ไปเข้าสวนเลยครับ ออกดอกรอบที่สามแล้วครับ รอบที่สามแล้วเห็ดออกดอกรอบที่สามแล้วว่าดอกมันจะเยอะขนาดไหน ไปตามครับ ถึงที่หมายแล้วครับ เดี๋ยวไปดูเห็ดก่อนเนาะ ส่วนผักก่อนเนี่ย มะเขือ ถั่วฝักยาว
นั่น
อันนี้ก็
ลุงนี่ตรงนี้
ฟักทองมันขึ้นสูงแล้วครับ ฟักทองขึ้นสูงแล้วเนี่ย
อยู่ตรงนี้
อะไร
นู่น
ไหน มะเขือ เอาไว้พัน ลูกใหญ่ๆเอาไว้พัน
ตัวยังไม่โต
<coughs> ไม่โตเดินมาตรงนี้ เปียก ฝนเพิ่งจะหยุดตก นี่ผักเสี้ยนเยอะเลยยังไม่ได้เก็บเอาอีกเก็บเห็ดนางฟ้าภูฐาน
ใช่แล้ว
เอาน้ำเตรียมเอาไว้ เพิ่มความชื้น
โอ้โห
นี่ดอก ไม่ต้องโอ้โหหรอก อืมไม่ต้องโอ้โหหรอกหลายดอกอยู่
โห
บางดอกก็แห้ง เพราะว่าอากาศมันร้อน เรา ตัดต้นกระถินนี้ออก โล่งก็เลยแดดมันส่องมาทางนี้ ส่องมาทางนี้แล้วก็ร้อนแสลมกันไม่อยู่ อุณหภูมิมันร้อนเกินไป เนี่ยเก็บเห็ดกันครับ ออกได้ขยับดิ ไม่ได้ไปใส่เบ็ดเลยวันนี้ เพราะว่าพายุเข้า ก็เลยไม่ เหยื่อก็ไม่มีด้วยครับ นี่ เห็ด ดอกใหญ่ละ
เอาใจแล้ว
อืม ดอกใหญ่ๆ ดอกบานใหญ่ละมือมือมือ ขออนุญาตเก็บครับ
อืม
เออมันเหี่ยวเลยแห้ง ไม่มีถุงมาใส่ ไม่มีอะไรมาใส่เลย เฮ้ วางขวดน้ำก่อน วางอย่างเงี้ย เงี้ย โอ้ยขนมเนี่ยเนาะ
พี่ดอนให้
กินกันให้ อย่าไปจับเดี๋ยวล้ม มันจะล้ม
เหี่ยว
เนี่ยมันแห้ง ดอกมันแห้งเนี่ยนะดอกเล็กๆออกไม่ทันกันร้อน
เล็กเดียว ร้อนอุณหภูมิ
ตัวแห้งๆนี่เก็บเลยเนี่ย เนี่ยมันแห้งเนี่ย มันไม่ใหญ่หรอก นี่ด้วย เนี่ยมันแห้ง มันออกพร้อมกันแต่มัน มันแห้งเนี่ย แต่นี่ใหญ่
อย่าไปเลิกไปล่าเลยนะไอ้ผม
นี่ใหญ่ บานใหญ่อยู่แต่ไม่เยอะ หาถุงมาใส่ก่อน เออไม่มีถุงหิ้ว
เหี่ยหมด
เออไม่มีถุงหิ้ว
เหี่ยหมดเลยนะจ๊ะ เอฟ ซี โอ้โหลุง จุดก็จะมาเป็นมาเป็นนิดเดียว เล็ก เอ๊ะ ตบแบบปิซันนี่นะ
อะไรนะ
ตบแบบปิซันนี่นะ
เออ
หมาก็ติดใส่
ดูให้ เอฟ ซี ดู
ตรงกุ้งห่มหัวหลานด้วยใจแต่ดินทางใจทางลั่นลองกินตอกสีแดงหน้าชื่นชมตัวมันแดงนะ ก็ก็ก็ ใจใจใจ
อืม
เขาเอาไว้เธอ น้ำตาเธอลิ่นไหลเขาไม่รักเธอรู้ตัวไหม เขาก็เขาก็มีชีวิตหนึ่งก็ก็ชอบก็จะ เธอไม่ทำไม่ไม่รักคนใจไม่กันไหนดีก็ มีใจครับถ้าต้องต้องต้อง ต้องจ้า ทำได้ ถึงจะเธอเลยนะ หนึ่งสองสาม อ่าไม่มีเลยไม่ปอนไม่ปวน ฮึ อีอี จึ๊ก ของกินมาไม่แซมนี่นะ ของกินมาไม่แซมนี่นะ ส่วนตัวนี้ ก็ไงดีครับ แต่คนน่ารักแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ตอนนี้ ฉันจะมาก็เธอตายบ้างใจบ้างแต่คือคบเธอตรงนี้ ฉันรักตรงนี้ก็ไม่ดีครับฉันจะมาก็เธอทำได้โอ้ไงก็ไงแบบนี้ครับแบบนี้ก็แบบนี้ครับ ลูกจะก็ไม่ทำไม่ไม่รักคนจะไม่ก็ไงดีครับ
อืม อย่าไปพิงทำไม เดี๋ยวก็ล้มหรอกเดี๋ยวก็ตกร่วง
ก็ยังไม่ได้ เออ อ๋อ ก็ไงดี ก็ไงดีครับ ฉันจะมอง ว่าเธอทำได้ ทำไม ฉันครับ ตรงนี้ ทำไงดีครับ
อืม
ฉันก็มองเธอทำได้ โอ้ไม่บ้างคนจะไม่ก็ไงดีครับ เห็นแต่ทำไมได้นะ โอ้อันนี้มันเหมือนฉันเลย จิตต่อสีแดงจริง ตัวคนไปใจ ใจเกิดใครจะไม่เจอ คอยฟักเธอแล้วคอยทิ้งเธอไปเอาไว้เธอเพียงน้ำตาที่ไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวไหม แล้วก็มันก็หมดสวยแล้วก็จะคอยฟักเธอคอยทิ้งเธอไปเขาว่าเธอเพียงคนน้ำตาที่รินไหลก็ใส่หมวกคนไม่สวย สโนไวท์สโนเวสโนไวท์สโนเวสโนไวท์สโนเวสโนไวท์ อะไรวะสโนสโน เวนตะโป เวนี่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  วันชูที่ตาดินะดาตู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  วันชูที่ตาดิดาตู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 วันชูที่ตาดิดาอะไรคือดา คดีสดีดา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  ดีดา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  ดาดีดาดีดาดีดาดาดีดาดีดาดาดาดีดีดาดีดาดาดีดีดาดีดา ดาดีดีดาดูดีดีดาดูดีดีดา กาบิกาบิกา กาบิกา กาบิกากาบิกากาดิกา กาดิกา กาดิกากาดิกา แต่ตอนนี้ก็มีกับฉันจะบอกก็เธอตั้งนานเพราะอะไรบ้างอะไรบ้าง ผมก็ไม่ทำให้ลำบากใจ แต่แค่รู้ว่ายังไงก็ฉันแก่ แต่ที่ฉันก็บอกว่าไม่รักก็บอกมาเลย ไม่รักก็บอกมาเลยไม่รักก็บอกมาเลยแล้วฉันรู้ว่ายังไงเอาฉันแก่แต่หนึ่งที่ฉันก็บอกเลยไม่รักก็บอกเลยฉันรู้ว่ายังไงเอาฉันแก่ ทั้งที่ฉันก็บอกแล้วไม่รักก็บอกมาเลยแต่ฉันรู้ว่ายังไงเอาฉันแก่ ชัวมันร้องที่กา ไม่รักก็บอกมาเลยไม่รักก็บอกมาเลยแต่ฉันรู้ว่ายังไงเอาฉันแก่ แต่รู้ที่ฉันก็บอกเธอไม่รักก็บอกเลยฉันรู้ว่ายังไงฉันแก่ กินกินน้ำหัวละลานหัวใจแต่กินข้าวใจทางดันลงกินดอกสีแดงน่ากิน กินดอกสีแดงน่ากิน ดอกแดงน่าตัวสวยกว่าใคร ตุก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 ก็มาดูได้ที่นั่นนะดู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  ตุกกุมมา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 ละกุมมาละกุมมาละกุมมาละกุม นะจะอมเลยจะอมเลยจะอมเลยจะอม ไม่ทำไม่รักแม่ก็เสียใจ ทำให้พ่อลำบาก ลูกเนี่ยทำให้พ่อลำบากเจ็บ แต่ผมไม่ได้ทำเลยลูกแม่เคยดูกับฉัน ก็ไม่ทำให้มารักเธอกันมากัน ต้องกินร่ำหัวลันจวนใจแต่กินทางใจทางแรงลงจิตดอกสีแดงน่าชื่นชม ลำแรงนะจุดโคไป ต้องกินน้ำหัวลันจวนใจแต่ยินทางใจทางแรงลง จิตดอกสีแดงน่าชื่นชมแล้วมันแรงน่าช่วยช่วยกว่าใครก็ ไม่โดนตามหาที่หลับ ไม่หยุด แล้วพันสีก็ มันก็
ไปแค่นี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ เห็ดก็พอได้อยู่ครับพอได้แกงอยู่เนาะ ต่อที่สามครับต่อที่สามครับ ต่อที่สาม ต่อที่สองก็ผ่านมาแล้วก็ต่อที่สาม เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นต่อที่สี่เนาะ ต่อที่สามออกยังไม่หมดหรอกครับต่อที่สามออกยังไม่หมดเนาะ เดี๋ยวจะเป็นต่อที่สี่แล้ว อันนี้ต่ออันนี้อันนี้ต่อที่สาม
เอ้ยตกนะ
ไปแค่นี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม นี่เชื้อ เอาไว้ในนี้ถุงนี้มันเปื่อยไปไปไปใส่รถ หมดแล้วตอนที่สามก็เหลือไม่กี่ก้อนเองก้อนเดียวประมาณสองก้อนแล้วมั้งเหลือ <coughs> ก่อนหน้านั้นเราก็เก็บแล้วทั้งหมดสิบเก้าก้อนครับ สิบเก้าก้อนน้าเขาให้มาเนาะมือใหม่หัดเลี้ยง มือใหม่หัดเลี้ยงเอาไว้ในรถนะ เดี๋ยวให้ดูถั่ว ถั่วฝักยาวเรา ลูกแรก นี่ลูกแรกแก่แล้ว เริ่มจะแก่แล้วลูกแรก ใหญ่ยาว นี่ ห้าสิบเซนหกสิบเซนแล้วมั้งเนี่ย ใหญ่ยาวมาก ศอกกว่าๆเนาะ <coughs> เนี่ยทยอยออกนะ ดอกก็ทยอยออก สำคัญแต่มดแหละครับตอมดอกมัน มดมันจะตอมดอก อันนี้เริ่มโตแล้วเอาลงลูกเนี้ย ส่วนขี้เถ้าเราก็โรยแล้ว มดไม่ขึ้นแล้วมั้งขี้เถ้า โรยขี้เถ้าแล้ว ออกเยอะแล้วครับ บาง ลูกก็ มดมันกัด หนอนมันกัด ยอดฟักทองจะขึ้นอีก มันจะออกดอกแล้ว เนี่ย ดอกตัวผู้แล้วมั้งเนี่ย ยังไม่ออกลูก ไปกลับบ้านครับ
แต่กินน้ำหาระวังช่วงใจแต่กินทางใดทางใด
สวัสดีครับ